หยุดแล้วก็แกล้งไปเลยนะ
ว่าสิไปไหลเรือไฟอยู่นะครับ
เออเสียงมันดังแน่นขนาดเลยทำไม
เสร็จจากเที่ยวนี้
สี่โมงกว่านี่ได้อยู่ดอก
ต่อไปเที่ยวต่อไปท่านจับรุ่นเลยนะครับปล่อยเที่ยวนี้ออกมา
คนเบิ่งหลายโพด
เที่ยวต่อไปเป็นเที่ยวสุดท้ายของรุ่นกลางรอบ
สุดท้าย
ที่สองคัดเอาที่หนึ่งที่สองไปชิงเข้ารอบสองหรือว่ารอบก่อนรองชนะเลิศนะครับเตรียมตัวไปเลยสำหรับสิงห์สาครปล่อยเที่ยวที่สามรอบสองเรือรุ่นกลางสี่สิบฝีพาย ให้แรงเชียร์แรงใจไปที่ร่องน้ำสองทางฝั่งประเทศไทยเดินทางมาจากบ้านดงแดงตำบลด่านอำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษหงฟ้ามหาราช
องฟ้ามหาราช
ร่องน้ำที่สามครับหงแก้วกระดิ่งทองวันนี้เรามีสองหง
แก้วกระดิ่งทอง
อันหนึ่งหงฟ้าอันสองคือหงแก้วจากทางบ้านหนองขอนตำบลหนองขอนอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีผู้เอทรงเขือมาศ
นางสาวสวีวัน
ร่องน้ำที่สี่ครับจากบุงนดีไทยภูทองแผงสมณเขตนางสาวสวีวันร้อยใบบินมาแล้ว
ตอนนี้นางสาวสวีวันร่องน้ำที่สี่ร่องน้ำที่สี่จากเมืองไซภูทองพี่น้องทางบุกดาดีสปปลาวลำเดียวครับเจอกับประเทศไทยสองลำนั่นก็คือหงฟ้ามหาราชกับหงแก้วกระดิ่งทองประเทศไทยมีสองหงครับแต่นางสาวสวีวันนางสาวสวรรค์พิมอนบนบุกดีหนีแล้วครับหนีการตามล่าของสองหงหนีการตามล่าของสองหงหนีรอดปลอดภัยหรือเปล่านั่นคือนางสาวสวีวันว่าไงหงแก้วกระดิ่งทองหงแก้วหงหงฟ้ามหาราชเริ่มอัดเริ่มพี่เริ่มพี่ขึ้นมาสองหงตอนนี้นางสาวสวรรค์หนีแล้ว
เอาเลยนะครับตอนนี้นางสาวชวีวันสวีวันยังหนีบ่ออกอยู่นะครับหนีออกนิดเดียวนิดเดียวตามด้วยตามด้วยหงฟ้ามหาราชมหาราชตอนนี้กำลังไล่คุบอยู่คุบอยู่ชวีวันชวีวันจะหนีไปไหนชวีวันจะหนีไปไหนเอาละโวยเอาละว่านะครับตอนนี้หงฟ้ามหาราชเอาว่าไงแก้วกระดิ่งทองกระดิ่งทองตอนนี้คู่ขี้สูสีกับหงฟ้ามหาราชเอาชวีวันไปแล้วบินแล้วชวีวัน
เอาละครับจะผ่านก่อนไม่การตอนนี้อันดับหนึ่งเหลื่อมขึ้นมากก็คือทางนางสาวสวีวันอยู่ทางวังส่วนว่าทางอยู่ทางฝั่งประเทศไทยทีนเรือโตเรือสีฟ้าฟ้าหงฟ้ามหาราชส่วนมาอยู่กลางหงแก้วกระดิ่งทองผู้เอจะมาขึ้นไปนั่นเอาละครับให้เวลาอีกอย่างนั้นยิงเข้าไปเลยตีขึ้นไปตอนนี้ครับหงฟ้ามหาราชเบียดแซงทางสวีวันขึ้นมาแล้วตอนนี้หงแก้วกระดิ่งทองได้รองแล้วนี่จับแล้ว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 เบียดขึ้นมาหนึ่งคันหนึ่งคันสองคันสามคันสี่คันห้าคันเอาถึงคนจอแล้วเอามาครบแล้วมาเกินคันทีวีวันทะเบียนถอยออกยืดถึงยืดถึงเมื่อยแล้วอัดแตกแล้วเอ็นทองขึ้นแล้วสำหรับทีวีวันหงแก้วสู้ได้ไม่ได้ปินไป
ตอนนี้นางสาวชวีวันเลิกอยู่นะครับหงแก้วกระดิ่งทองหงแก้วกระดิ่งทองรองน้ำที่สามพี่น้องจากหนองขอนหนองขอนอำเภอเมืองอุบลราชธานีเริ่มอัดเริ่มบี้เริ่มบี้น้ำเป็นหมอกเป็นพันว่าไงนางสาวชวีวันเริ่มอยู่เริ่มอยู่นางสาวหงแก้วกระดิ่งทองเริ่มอัดขึ้นไปว่าไงหงฟ้ามาลาสองหงจากอุบลราชธานีเริ่มอัดเริ่มบี้เริ่มบี้ปิดแล้ว บินแล้วครับว่าไงนางสาวที่เวียนหงแก้วกระดิ่งทองหงฟ้าคู่ขี้สูสีกัน
เอาแล้วนะครับตอนนี้หงฟ้ามหาราชหงฟ้ามหาราชนับอยู่นับอยู่นับบ่ได้พอจอเดียวนางสาวชวีวันชวีวันว่าไงเอ้ยชวีวันไล่คุบแล้วคุบแล้วคุบหงฟ้ามหาราชหงฟ้ามหาราชไม่เดี๋ยวหน้าแลหลังไปแล้วไปแล้วจะเช็คบินได้หรือไม่นางสาวชวีวันนางสาวชวีวันก้มแล้วก้มแล้วโอ้เย้าเย้าสาวลึกๆไปแล้ว
เอาขึ้นมาแล้ว ฟ้ามาแล้ว ฟ้าขึ้นน้ำ
อีกสองร้อยเมตรของหงแก้วกระดิ่งทองบอยอมเคาะสั่งแล้วสั่งแล้วร่องน้ำดีคือร่องน้ำสามสั่งบินแล้วครับตรงเลยตรงดิ่งตรงดิ่งหงฟ้ามหาราชจะรักษาระดับได้หรือไม่จะรักษาอันดับหนึ่งได้หรือไม่เอาละครับหงแก้วเบียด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 ขึ้นมาเบียดขึ้นมาว่าไงสามีบันสามีบันหนีได้ไหมหนีได้ไหมหงแก้วขอนิดเดียวขอร้อยใบร้อยใบหงแก้วกัดพันสู้กัดพันสู้กัดพันสู้เบียดเบียดปิ้งปิ้งปิ้งเปลี่ยนนิดเดียวอีกห้าสิบใบห้าสิบใบขอนิดเดียวสมานสอนจะตรงอันขึ้นไป
ว่าไงหงฟ้ามหาราชเจอกับนางสาวสวีตอนนี้เราบัดเราบีบเริ่มที่หัวแถวหนึ่งท้ายเส้นชัยนั่นคือลงน้ำที่สองลงน้ำที่สามลงน้ำที่ตอนนี้เริ่มวิ่งเข้าเส้นชัยทั้งสามลำอัดขึ้นไปอัดขึ้นไปหนึ่งสองสามเข้ารองสี่ตกรองสามสี่ตกรองตอนนี้เราบินอัดเข้าไปแล้วรวดรวดเข้าเส้นชัย
แล้ว หงแก้วกระดิ่งทองยอมแล้ว
โอ้ย หงฟ้ากับหงแก้ว กับสบีบัน
มาคักแต่หงฟ้าเนาะ ขนาดว่าล่องน้ำแนวนี้นี่นี่
พลาดนิดเดียว พลาดนิดเดียว
ครับ
เอออาจจะอ้อนนิดนึงสำหรับตัวเรือ
ครับ
โอ้โหและถ้าวิเคราะห์วิจารณ์กันว่ามันคือสิเลย
คือไป แต่ว่าผมว่ามาดีนะครับมาดี
ครับเนาะ ครับเนาะ ทำทาว่าคือจะว่าเรือมาดีร่องน้ำสอง
ถ้าไปอยู่ร่องน้ำอื่นนี่น่าจะ
ขนาดร่องน้ำสองเนี่ยหงฟ้ามหาราชยังไปได้เลย
ครับ ไปครับ
เออ
ฮะ
ทีนี้ทางร่องน้ำสามเนี่ยหงแก้วกระดิ่งทองนี่ออกตัวมาเนี่ยแพ้นิดนึง
ใช่ นะครับแต่มาแผ่วท้ายๆยิ่งเง่าเลย
แต่ว่าสวีบันในร่องน้ำซีนี่ยิ่งเง่าเลย เตะสกัดเตะสกัดเตะสกัด
แต่ว่าจะรอดหรือไม่
ถ้าเป็นว่าห้วยกับจีบจันจีจันเลยแต่ว่าจะรอดหรือไม่ตามสายตาพิธีกรผู้บรรยาย
นะครับ อ่า ครับตามสายตาข้างหลังนะ ผมยังมองว่าหงฟ้ามหาราชนี่โอ้โหแรงมากนะครับแรงปลายด้วย
ไป
เลยครึ่งสนามไปนี่หงฟ้าขึ้นเลยครับ
ผู้กอง พี่น้องบ้านผมทั้งอุบลเมื่อกี้พิจารณาเมื่อไว้แท้นี่นะ
ฮะ
มันก็ซ้ำกระทั่งบางแช่น้อยตัวนี้
บอก
ซ้ำกระมวลพอดหน้าว่าวนั่น
โอ้ซ้ำขมวนไปแล้ว
นายกเอาผู้เบาแล้วมันกินกัน